แม็กสู้สู้แม็กสู้สู้เอ้ยเอ้ยอ้าอ้าเอ้ยจะเข้าแล้วอ้า อ้าเข้าแล้ว
ยิงได้แล้ว
เก่งมากเลยแม็ก
เพราะว่ามีเธอมาเชียร์ไงวันนี้ฉันก็เลยมีกำลังใจดียิงประตูได้ตั้งหลายลูกอ่ะชนะแล้วด้วย
ไม่เห็นจะเกี่ยวกับฉันเลย
ต้องเกี่ยวอยู่แล้วเธอไม่เคยได้ยินหรอบางทีนะเว้ยเราอ่ะมีฝีมือระดับหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังใจที่ดีมีคนคอยให้กำลังใจที่น่ารักน่ารักแบบเนี้ยมันก็ทำให้ความเก่งของเราเพิ่มขึ้นได้เป็นเท่าตัวเลยนะสงสัยเวลาฉันเตะบอลต้องให้เธอมาเฝ้ามาเชียร์บ่อยๆแล้วแหละ
โอ้ยจะโม้อะไรขนาดนั้น
พูดจริงๆนะช่วยมาคอยเชียร์ฉันเวลาเตะบอลคอยอยู่กับฉันคอยบอกฝันดีกันทุกๆคืนจนแก่กันไปเลยได้ไหม
อืมนานเลยนะนั่นน่ะ
ไม่นานเท่าไหร่หรอกนะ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 แค่ไม่กี่สิบปีเอง
ก็บอกแล้วไงว่าถ้านายไม่เจ้าชู้นายไม่เลิกกับฉันฉันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเลิกกับนายหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นเราไม่มีทางเลิกกันแน่เพราะว่าฉันไม่มีทางนอกใจเธอแน่
เออขอให้มันจริงอย่างที่นายพูดแล้วกันนะ
จริงอยู่แล้วนะฉันสัญญาเออเดี๋ยวฉันขอเตะบอลอีกแป๊บหนึ่งนะอีกแมตช์เดียวแล้วเดี๋ยวจะกลับแล้วหิวไหม
อืมได้เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินกันก็ได้ถ้างั้นเอาน้ำอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันไปซื้อให้
เออขอน้ำเปล่าก็ได้จ้ะ
โอเคงั้นเล่นก่อนนะเดี๋ยวฉันกลับมา
อืมรีบไปรีบมานะ
นั่นมัน
ฮะ
เออ
อะอะอะไรนะ
นี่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 นั่นนั่นนั่นแฟนแกเหรอวะไอ้แม็ก
อืมใช่แฟนใหม่ฉันเองอ่ะเพิ่งคบกันได้เดือนนึง
เฮ้ยไปไปไปคบกันตอนไหนวะเนี่ยแล้วเป็นแฟนกันจริงๆเหรอ
เอาเอาไอ้บ้าก็ต้องเป็นแฟนจริงๆดิวะมันเป็นแฟนหลอกๆได้ด้วยเหรอวะ
นี่นี่นี่คนนั้นอ่ะเขาเขาชื่อว่าอะไรหรอ
เออลืมไปเลยว่ะลืมแนะนำตัวเลยขอโทษทีนะเว้ยทั้งๆที่แกเป็นเพื่อนสนิทฉันแท้ๆทุกทีถ้าฉันคบกับใครฉันก็จะบอกแกตลอดอ่ะแต่คนนี้ฉันลืมอ่ะพอดีหวานกันไปหน่อยจนลืมบอกเพื่อนๆเลย
เออนะบอกชื่อมาก่อนเถอะชื่ออะไรหรอ
เออชื่อลี่
เออจริงเหรอวะเนี่ย
เอออ่ะจริงอะไรของแกวะ
นี่แล้วแล้วแล้วแกแค่แบบคบเล่นๆใช่ไหมไม่ได้จริงจังใช่ไหมเนี่ย
เอาอีนี่จะบ้าเหรอแกก็รู้ฉันน่ะเป็นคนรักใครรักจริงนะเว้ยไม่เคยคิดจะคบกับผู้หญิงคนไหนเล่นๆทั้งนั้นแหละแกก็รู้นี่ฉันคบกับใครฉันก็หวังแต่งงานสร้างครอบครัวกับเขาทั้งนั้นแล้วคนนี้แหละฉันว่าเขาโคตรใช่สำหรับฉันเลยว่ะสงสัยฉันจะเจอคนที่จะมาสร้างครอบครัวกับฉันแล้วว่ะ
ฮะแกจะสร้างครอบครัวกับ คนนั้นเนี่ยนะ
เออเออก็เออดิแก ดูแปลกๆนะเว้ยทำไมแกรู้จักลี่ด้วยเหรอ
ไอ้ฉันพูดอะไรไปแกอย่าโกรธด้วย
เออเออ
แกไม่รู้หรอวะว่าแฟนแกคนเนี้ยเขาเคยเป็นเด็กดิ้งที่ร้านนั้นด้วยนะเว้ย
อะฮะ
ฉันอะเคยไปเที่ยวกับเพื่อนรุ่นพี่เว้ยแถมเมียคนเนี้ยยังเป็นตัวท็อปของร้านนั้นด้วยนะผู้ชายแต่ละคนอะจะรีบไปร้านนั้นเพื่อจะไปจองน้องคนนี้แหละทุกวันเลย
เออจจริงเหรอวะแกจำผิดคนละมั้ง
โอ้ยไม่ผิดคนแล้วเว้ยเพื่อนในกลุ่มฉันอะเคยเรียกมานั่งไปไม่รู้กี่รอบแล้วเพื่อนในกลุ่มฉันอะได้กันทุกคนแล้วด้วย
เออเออเออ แล้วแกล่ะ
อ่า ขอพูดตามตรงว่าฉันก็เรียกมาเหมือนกัน
เออเอ้ยไม่ไม่จริงอ่ะ
ไอ้แม็กฉันจะบอกนะเว้ยเรื่องจริง
นี่สรุปกินอะไรกันดี
อ่ะฮะ
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยน้องลีของพี่
เออ เสีย
โอ้ยน้องลีหายไปไหนมาเนี่ยเบอร์โทรเก่าอะพี่โทรไปก็ไม่ติดไลน์ไปก็ไม่ตอบพี่เปลี่ยนไลน์แล้วเหรอฮะ
อ๋อ ใช่ค่ะหนูเปลี่ยนทั้งเบอร์ทั้งไลน์เปลี่ยนหมดแล้วอ่ะ
นี่แล้วจะเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนไลน์เปลี่ยนอะไรทำไมไม่บอกพี่บ้างแล้วพี่คิดถึงหนูนะรู้ไหม
เออ
นี่นี่นี่ไปกับพี่เถอะนะวันเนี้ยหนูเคยบอกพี่ว่าอยากได้กระเป๋า handmade ใช่ไหมเล่าพี่อ่ะจะจัดให้เลยนะวันเนี้ยแต่ว่าหนูอ่ะต้องไปอยู่กับพี่สักอาทิตย์หนึ่งแล้วกันเนาะ
เออพี่คะเออไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวยังไงหนูติดต่อไป
เอาทำไมอ่ะพี่คิดถึงนะพี่อดใจไม่ไหวแล้วไปได้แล้วนะ
เออคือเสียคะคือว่าหนูหนูหนูไม่ได้รับทำงานแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ
หานี่หนู จะบอกว่า หนูเลิกรับงานแล้วเหรอ
เออ คือว่า คือ
นี่ไม่เอาไม่เอานะพี่ตัดใจจากหนูไม่ได้จริงๆพี่ไปลองมาหลายร้านไปลองมาหลายคนแล้วนะพี่แบบโอ้ยไม่เจอใครเด็ดเท่าหนูเลยบอกตรง
เสียแต่ว่าหนูไม่ทำงานแบบนั้นแล้วตอนเนี้ยหนูมีแฟนแล้วค่ะและหนูก็อยากจะทำงานปกติแล้วก็สร้างครอบครัวกับแฟนหนูแล้ว
โอ้ยจะไปสร้างทำไมครอบครัวครอบครัวหนูอยากได้เลยหนูก็บอกเสียอยากได้รถได้บ้านได้กระเป๋าได้เสื้อผ้าเสียก็เสกให้หนูได้ทั้งนั้นแหละนะนะนะหนูดีนะกลับไปเป็นเด็กเสียเหมือนเดิมเถอะเสียขอร้อง
เฮ้ยนี่แก ไม่ไดีเหรอวะแฟนฉันบอกว่าเขาไม่ได้รับงานแล้วด้วย
เออแม็ก
ไหนถ้าอย่างนั้นแกก็บอกให้แฟนแกกลับมารับงานดิวะ
ไอ้เสียไปเลยนะคะอย่ามาติดต่อมันอีกหนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่รับงานแล้วไปค่ะไป
โอ้ย อดอีกแล้วกู
เออ แม็ก
ไหนเธอบอกว่าเธอจะไม่มีความลับอะไรกับฉันอีกแล้วไง ฉันบอกแล้วว่าเธอมีความลับอะไรอะเธอก็บอกมาให้หมดดิฉันรู้จากปากเธอมันยังไม่เจ็บเท่าฉันไปรู้จากปากคนอื่นนะเว้ย
เออฉันขอโทษนะคือเรื่องนี้ฉันกลัวว่าถ้านายรู้ไปแล้ว นายจะรับไม่ได้อะที่ฉันเคยทำงานแบบนั้น
ฉันไม่เข้าใจวะลี่โอ๊ยทำไมเธอต้องไปทำงานแบบนั้นด้วยอ่ะการที่เธอมีแฟนมากี่คนกี่คนอ่ะเคยผ่านผู้ชายมาเท่าไหร่อ่ะฉันไม่เคยสนใจเลยนะทีนี้เธอไปทำงานแบบนั้นด้วยงั้นเหรอ
เออแม็ก
เธอรู้ไหม ฉันเจ็บปวดหัวใจมากเลยด้วยที่รู้แบบนี้อะ แถมเธอรู้ไหมเพื่อนสนิทของฉันน่ะเพื่อนสนิทของฉันคนเดียวของฉันน่ะก็ยังเคยใช้บริการเธอเลยอ่ะ
เออ
โอ๊ย
ฉันขอโทษนะ ฉันเข้าใจแล้ว ฉันบอกแล้วไง อดีตของฉันอ่ะมันเกินที่จะรับได้จริง
ฉันไม่เข้าใจว่ะเพราะอะไรวะถึงไปเลือกทำงานแบบนั้นน่ะทั้งๆที่ มันก็มีตั้งหลายอาชีพปะวะลี่
ๆฉันก็ไม่อยากทำหรอกนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆอ่ะ ตอนนั้นฉันก็หลงผิดไปด้วยอ่ะ ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ ฉันก็อยากแก้ไขมันเหมือนกันนั่นแหละ แต่ฉันทำไม่ได้ไงแม็ก
เออ
<laughs> ฉันรู้นะ ไม่มีใครรับได้หรอก ฉันจะไปจากชีวิตนายเอง
เออลี่
ฉันขอโทษนะที่เข้ามาในชีวิตนายอ่ะ
ลี่อย่าไปนะ
เออ แม็ก
ไป ช่างมันเถอะ ยังไงมันก็เป็นเรื่องในอดีตนี่ขอแค่ตอนเนี้ยเธอมีฉันก็พอแล้วสัญญานะ ว่าจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกอ่ะ
อืมฉันสัญญา ขอบคุณนะแม็ก